สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของ ช่องบีบีกันอุบลนะครับ คลิปแรกของปีปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะ วันนี้ก็เป็นวันที่สองมกราคม สองห้าหกเจ็ด อันดับแรกก่อนอื่นเลยนะครับ ทางร้านบีบีกันอุบลก็ ขออนุญาตอวยพรให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตามทางช่องอยู่หรือไม่ติดตามก็ตามนะครับ ใครที่เปิดมาเจอ คลิปนี้เนาะ ทางผมก็ทางร้านก็ขออวยพร ให้ ทุกๆท่านจงมีแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรงนะฮะ คิดหวังทำสิ่งใด ก็ขอให้ทำสิ่งนั้นจนประสบความสำเร็จ ดังตั้งใจนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากร้านบีบีกันอุบลเนาะ <laughs> ตอนนี้ก็ผ่านมา ช่วงเขาดาวมาสองวันแล้วล่ะ วันนี้ก็วันที่สองเนาะ สามสิบเอ็ด หนึ่งสอง ก็ดูข่าวนะครับ ดูข่าว ก็เสียใจอยู่ นะครับ มันก็สะท้อนใจอยู่สำหรับ คือทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ประชาสัมพันธ์เรื่อยๆนะครับ คนที่รู้ก็คือรู้นะครับ ในเรื่องการยิงปืน เขาดาวปีใหม่นะครับ ยิงปืนขึ้นฟ้าอย่างนี้ นะฮะ เห็นแล้วก็หดหู่ใจนะครับ เท่าที่ติดตามข่าวก็มีโดนกระสุนตกลงมาโดน ขาคนแก่บ้าง ทะลุหลังคาบ้านบ้างนะครับ ก็อาจจะด้วยแอลกอฮอล์หรือของมึนเมาคึกคะนองยังไงไม่รู้หรือ ถ้าจะบอกว่าไม่รู้ก็คงจะ ไม่น่าใช่นะครับ การยิงปืนขึ้นฟ้ามันเป็นจิตสำนึกของคนที่มีปืนอยู่แล้วนะครับทุกวันนี้เขาปลูกฝังให้เป็นจิตสำนึกแล้วนะครับ เพราะว่าเวลาหัวกระสุนพุ่งขึ้นบนฟ้านะครับ ตกลงมานี่ ความแรงเท่ากันนะครับ นะฮะ ความแรงหัวกระสุนที่ตกลงมาเท่ากับยิงจากปากลำกล้องเลยนะครับด้วยแรงโน้มถ่วงตามกฎนะครับเขาคำนวณมาแล้วนะฮะ ก็อยากจะรณรงค์อีกแรงหนึ่งนะครับ ใครที่มีปืน เวลาเมา เวลาอะไรก็ช่าง คุณอย่ายิงปืนขึ้นฟ้าเพื่อเฉลิมฉลองโดยเด็ดขาดนะครับ ให้ยิงไปทางอื่นซะ ยิงในทิศทางที่ปลอดภัยดีกว่า ดีกว่าจะยิงขึ้นฟ้านะครับ เพราะว่ากระสุนของเราที่มันยิงขึ้นไปเนี่ยมันตกลงมาโดนคน ที่ไม่รู้อีหนีอีโหนอีหนีนะครับ เกิดการสูญเสียตั้งมากมายนะครับ ตามที่เป็นข่าวอยู่บ่อยๆนี่แหละนะฮะ ก็อยากขอแรงอีก เป็นรณรงค์อีกช่องทางหนึ่งนะครับ ในเรื่องการยิงปืนขึ้นฟ้านะครับ ปืนจริงเนาะ ส่วนแบงก์กันทุกๆท่านก็น่าจะทราบดีอยู่แล้วนะครับ มันเป็นปืนเสียงเปล่า นะครับ ใช้ตัวนี้จะเหมาะสมที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น งานศพปีใหม่เข้าดาวอะไรก็ช่าง ตัวนี้ ไม่ไม่มีหัวกระสุนไปทำร้ายใครนะครับ และวันนี้ผมก็มีแบลงค์กันของคูเซ่ นะครับ เป็นงานของตุรกีนะครับ ยี่ห้อคูเซ่รุ่น จี เอ็น สิบเก้า นะฮะ มาแนะนำอีกเช่นเคย ตัวนี้เคยทำรีวิวไปแล้วเมื่อประมาณปีก่อนนะครับ ก็ผ่านเหตุการณ์มามากมายนะฮะ จนมาถึงเหตุการณ์ล่าสุดกราดยิงเนาะทางมหาไทยก็สั่ง งดนำเข้าแบลงค์กันนะครับ จนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลง นะฮะ ตอนนี้ของที่มีอยู่ก็ขายไปหมดแล้วก็คือหมดเลยนะครับ ทางร้านก็มีสต็อกไว้ไม่มากนะครับ ก็พอได้อยู่ นะครับ ปืน GLOCK สิบเก้า รุ่นนี้แหละนะครับ ก็เลยจะนำมารีวิวอีกครั้งหนึ่งเผื่อเพื่อนๆที่ยัง ไม่เคยได้ดูคลิปนะครับ ก็จะได้ unbox ไปพร้อมๆกันเลยนะฮะ แล้วก็ จะอธิบายในการทำงานของ หลักการการทำงานของแบงก์กันว่ามันทำงานยังไง เพื่อนๆบางคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับ แบงก์กันคือปืนเสียงเปล่านะครับ จุดประสงค์ที่เขาผลิตขึ้นมา ก็เพื่อใช้ แสดงหนังปล่อยตัวนักกีฬาใช้เพื่อสร้างความบันเทิงนะครับ ให้กับเจ้าของนะครับ แบงก์กันมีขายทั่วโลกนะครับ มีจำหน่ายอยู่ทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นประเทศแห่งปืนก็คืออเมริกานะครับ เจ้าแห่งปืนเลยตอนนี้ <laughs> ตลาดปืนที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็คืออเมริกานะครับทางโซนยุโรปก็มีจำหน่ายนะครับ มีจำหน่ายไปทั่วโลกนะครับ แบงก์กัน เอ่อเพื่ออะไรก็เพื่อสันทนาการ เพื่อการสะสม ก็อย่างที่บอกนะฮะ เดี๋ยวเรามา unbox ตัวนี้กันเลย ตัวนี้เป็นงานของคูเซ่ก็บอกไปแล้วนะครับ ตัวกล่องเขาเขาก็จะเป็นแบบนี้มีโลโก้คูเซ่ด้วยเนาะตัว GLOCK สิบเก้า ตัวนี้ก็เป็นรุ่นที่ขายดีอีกรุ่นหนึ่งนะฮะ ที่ หน้ากล่องก็ติดสลากมาจากโรงงาน อันนี้ก็ติดราคาติด มาแล้วทางร้านก็ต้องติดสลาก เพราะว่า สิ่งเทียมอาวุธตัวนี้เป็นสินค้าควบคุมสลากนะครับ ทางร้านก็ต้องติดสลาก ให้ชัดเจนนะครับ อธิบายต่างๆประมาณนี้เนาะ เปิดกล่องออกมา เราก็จะเจอกับคู่มือ คู่มือ จะเป็นแผ่นพับนะครับ ตัวนี้เป็นงานของตุรกีนะครับ แบงก์กันก็มีหลายงานนะครับ ทางยุโรปก็มีของโยมาลิกอย่างนี้นะครับผลิตที่เยอรมัน อันนี้ก็ผลิตที่ตุรกี คู่มือเขาก็จะเป็นแผ่นครับประมาณนี้นะครับ มีไดอะแกรม ชิ้นส่วนต่างๆของปืนเนาะ ก็เป็นคู่มือตรงรุ่นแหละ มีบอกขนาดกระสุน เก้า มม พี เอ เค นะครับ กระสุนแบลงกันนะ มีความยาวความสูงความกว้างน้ำหนัก น้ำหนักปืนนะครับ เจ็ดร้อยเก้าสิบ กรัม ความจุ สิบสี่บวกหนึ่ง นัดนะครับ นี่ บอกวิธีงานการใช้งานต่างๆ นั่นแหละนะครับ ในคู่มือ แล้วก็แมกกาซีนสำรองนะครับ อ่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นแม็กสำรองของเขา แล้วก็ตัวปืน นี่ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บกล่องนะครับ <coughs> วันนี้เสียง <coughs> เสียงก็จะเป็นเสียงสดเลยนะฮะ <coughs> ขออภัย เพราะว่าไมค์ผมเปลี่ยน เปลี่ยนโทรศัพท์ <laughs> ทีนี้มันเป็น Type C นะครับ ไมค์มัน Saramonic Saramonic ที่ใช้ประจำมันเป็นของ อ่า ไอ Apple iPhone นะครับ ทีนี้รุ่น สิบห้า Pro มันมันเป็น Type C แล้ว ก็ใช้ไมค์ตัวเดิมไม่ได้ ก็มาเอาเสียงเดิมๆจากโทรศัพท์นี่แหละ <laughs> โอเค มาดูที่ตัวปืนกันครับ ตัวปืนก็ทำแบบปืน GLOCK สิบเก้า นะครับ Gen สาม เนาะ ตัวนี้ก็มียิงเลเซอร์ล่องลึกเลยนะฮะ GLOCK สิบเก้า ออสเตรีย เก้าคูณสิบเก้า ออสเตรียก็คือต้นกำเนิดปืน Glock นะครับ ผลิตที่ออสเตรียนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ย้ายฐานการผลิตมาผลิตที่อเมริกา ประมาณนี้มีมีผลิตหลายที่เนาะ ตัวนี้คือปุ่มปลดแมกกาซีน อันนี้คือคันค้างสไลด์คันปลดล็อกสไลด์ อันนี้คือปุ่มสำหรับถอดปืน ตัวไกก็มีทำแบบปืนก๊อกเลยนะครับ มีลิ้นนิรภัย นี่ถ้าไม่ตั้งไกกดลิ้นตรงนี้ให้มันยุบ มันก็เหนี่ยวไกไม่ได้นะครับ ระบบนกเป็นนกในนะครับ ปืนแบลงกันก็จะภายนอกจะเหมือน แต่ข้างในจะแตกต่างบ้างนะครับ ในระบบการทำงานเนาะ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ตัวปืนฝั่งซ้ายก็ประมาณนี้ ตรงด้ามก็มีร่องนิ้ว มีโลโก้ Glock นี่นะฮะ ตรงส้นแม็กเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ มันก็จะโผล่มาหน่อยนะครับ เป็นปกติของรุ่นนี้นะครับ <coughs> ถือว่ารุ่นนี้ก็สมจริงที่สุดแล้วนะครับ ในบรรดา GLOCK สิบเก้า เนาะ แบลงกัน ตัวด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้ ตัวศูนย์ก็นี่นะครับ มีสีขาวตรงศูนย์หลังด้วยนะครับ ด้านบนก็จะแบบนี้ ฝั่งขวาก็มียิงเลเซอร์ร่องลึก Glock นะฮะ ตัวเล็กๆนะครับ อันนี้ก็เป็นขอล้างปลอก มีร่องนิ้วพักนิ้วโป้งทั้งสองฝั่งนะครับ นี่ ใต้โครงปืน วัสดุตรง <coughs> ปืนกล็อกนะโครงจะเป็นโพลิเมอร์พลาสติกนะฮะ ตรงสไลด์พวกอันนี้ upper เนี่ย ก็จะเป็น โลหะนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น พลาสติก พลาสติกก็มีหลายแบบนะครับโพลิเมอร์อะไรประมาณนี้ก็เรียกกันไปนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะฮะ ใต้โครงปืนมีราง ยี่สิบ มิลนะครับ นี่สำหรับติดไฟฉายเลเซอร์นะฮะ ด้านหน้าโครงไกมีร่องนิ้วไป มีร่องเล็กๆกันลื่นนะครับ นี่เนาะ แบลงกันนี่ด้านหน้าจะมีตัวนี้นะครับเขาเรียกตัวปรับแรงดันนะครับ ตัว จุกปรับแรงดัน อ่ะ โอเค วิธีใช้งาน อันดับแรกก็ปลดแมกกาซีนก่อนนะครับ นี่ แมกกาซีนบรรจุ ในคู่มือแจ้ง สิบสี่บวกหนึ่งนะครับ แต่ลองใส่ดูแล้ว นัดท้ายๆจะแข็งมากนะครับ กระสุนแบลงกันที่ร้านก็มีจำหน่ายอยู่สองแบบนะครับ มียี่ห้อเดียวนี่แหละ แต่สอง สองแบบ โอกุซาน ปอกเงินแล้วก็ปอกทองนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายความแตกต่างเนาะ ปอกเงินก็ หัวจะเป็นแบบนี้ หัวจะมนกว่านะครับ มนกว่าอะไร มนกว่าปอกทองนี่นะฮะ เวลาป้อนกระสุน ก็ผมลองทดสอบยิงมาแล้ว ตัวรุ่นนี้ ชอบกระสุนปอกเงินนะครับ นี่เวลาป้อนมันก็ โอกาสติดขัดมันก็น้อยกว่า เวลาติดก็ไม่ติดอะไรหรอก มันจะติดตรงแรมนี่นะครับ แรมป้อนกระสุนทางลาดนี่นะฮะ ถ้าหัวมันมนมันก็ไหลลื่นเข้าไปได้นะครับ ถ้าหัวไม่มนแบบนี้ มันก็ติดได้นะครับ เป็นปกติเนาะ กระสุนแบลงกัน มันไม่ใช่เหมือนมันจะไม่เหมือนกระสุนปืนจริงนะครับ กระสุนปืนจริงจะมีหัวกระสุนหัวตะกั่วโค้งมนยังไงมันก็ ไหลเข้าโอกาสติดขัดมันก็น้อยอยู่แล้วนะครับ แต่ปืนจริงก็มีโอกาสติดขัดเหมือนกันนะครับ เวลาติดขัดเราก็แก้ไขนะครับ ในในปืนจริงเนาะมี มีบางอาจารย์ เปิดคอร์สสอนเลยนะครับ วิธีการแก้ปืนติดขัด ต้องทำอย่างไร ประมาณนี้หมายถึงว่าในชั่วโมงเร่งด่วนในจังหวะ นาทีชีวิต เวลาปืนติดขัดให้ทำยังไงนะครับ ฝึกความคุ้นชิน ในช่วงเวลานั้นนะครับ ของเราแบงก์กันถ้ามันติดเราก็แก้ไขแค่นั้นเองนะครับ โอเค เวลา จะยิงจะใช้งานนะครับ แล้วก็เอาจานท้ายมาวางไว้ลงร่องกว้างๆนี่ครับ กด ประมาณนี้ บรรจุเข้าไปเลย ตามความพอใจเราแนะนำนะครับ แนะนำให้ใส่สักสิบนัดก็พอ เพราะว่าแมกกาซีนก็ให้มา สองแม็กอยู่แล้วนะครับ ก็ถ้าใส่เยอะ สปริง บางทีใส่จนเต็มอย่างนี้นะครับ แล้วลืม <laughs> ลืมทิ้งไว้เป็นอาทิตย์เป็นเดือนอย่างนี้สปริงล้าได้นะครับ นะฮะต้องดูด้วยนะครับตรงนี้ เวลาใช้งานก็บรรจุกระสุนใส่แมกกาซีนนะครับเอาแมกกาซีนเข้าไปในตัวปืนตบเข้าไปดึงสไลด์ถอยหลังปล่อยสไลด์ป้อนกระสุนเข้ารังเพลิงนี่คือปืนพร้อมยิงนะครับเช็คมีนะฮะจะยิงก็ยิงได้เลยนะครับ ถ้าไม่ยิงล่ะจะทำไง สมมุติว่าขึ้นลำแล้วมีลูกอยู่ในนี้แล้วเราไม่อยากยิงแล้วนะครับ ถ้าจะพกก็เสียวกลัวมันลั่นอย่างนี้ ไม่ต้องตกใจครับถ้ามีกระสุนขึ้นลำพร้อมยิงนะครับอันนี้ไม่มี safe เนาะ อันดับแรกให้ท่านปลดแมกกาซีนก่อนนะครับนี่ปลดแมกกาซีนออกมาก่อนดึงสไลด์ถอยหลังเขี่ยลูกที่อยู่ในลำกล้องออกนะฮะ แค่นั้นเองแล้วก็หันปืนไปในทิศทางที่ปลอดภัยเหนี่ยวไกลล้นนก นี่นะครับคือถ้าเราไม่อยากยิงนะครับ สมมุติเวลาเราขึ้นลำเสร็จแล้วเรายิงแล้ว ขอล้างปลอกตรงนี้จะเกี่ยวปลอกกระสุนออกมา นี่นะฮะ ขาเตะปลอกอยู่ฝั่งนี้ จะทำหน้าที่เตะปลอกกระสุนออกทางด้านขวานี่ แบบนี้นะฮะ ไปเรื่อยๆจนกว่านัดสุดท้ายจะหมด นะครับนัดสุดท้ายหมดสไลด์จะค้างแบบนี้นะครับ ที่ค้างเพราะว่าลิ้นแม็กตรงนี้ นี่ไปดันคันค้างสไลด์ ให้ยกขึ้น นะครับเพื่ออะไร เพื่อบอกว่ากระสุนเราหมดแล้วนั่นเองนะครับ เวลา ปืนจริงเนาะเวลายิงกัน เราจะได้สังเกตง่ายๆว่ากระสุนหมดนะครับ กระสุนหมดปั๊บเราก็พุ่งหาที่กำบังไว้ก่อนเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนอะไรก็ว่ากันไปนะครับก็ก็ไปยิงต่อ <coughs> ทีนี้ เวลา ยิงเสร็จแล้วเราต้อง ล้างทำความสะอาดบ้างนะครับ ในการถอดปืนรุ่นนี้ก็ไม่ยากนะครับอันดับแรกปลดแมกกาซีนถ้ามีแม็กอยู่นะครับ นี่ถ้ามันมีแม็กอยู่อย่างนี้ก็ปลดแมกกาซีนนะฮะ ดึงสไลด์ถอยหลัง เช็คตามองดูไม่มีกระสุนนะครับกด คันตรงนี้ลงทั้งสองฝั่งพร้อมกัน นี่มันจะดังปิ๊ก ดึงสไลด์ถอยหลังยกสไลด์ขึ้นผ่อนแรงไปด้านหน้า นะฮะ ชิ้นส่วนที่ทำความสะอาดก็มีเท่านี้นะครับ ทีนี้ เวลาเราทำความสะอาดเราก็ฉีดน้ำมันหล่อลื่น น้ำมันล้างนี่แหละครับฉีดให้ทั่วเลยนะครับ ก็ใช้แปรง แปรงสีฟันเก่าๆก็ได้นะครับปัด นี่นะฮะ ปัดทำความสะอาดนะครับ เดี๋ยวผมหาแปรงก่อน แป๊บ อ่ะได้แปรงสีฟันที่ใช้ประจำเลยนะครับเราฉีดให้ทั่วแล้วเราก็ ใช้แปรงปัดนะครับจะมีเศษคราบขมงเขม่าต่างๆสไลด์ก็ฉีดให้ทั่วเลยนะครับฉีดแล้วก็ใช้แปรงปัด นี่นะครับปัดให้ทั่วแล้วก็ใช้ผ้าเช็ดนะฮะ สังเกตเพื่อนๆ ข้างใน blank gun ก็จะไม่เหมือนกับปืนจริงซะทีเดียวนะครับ blank gun จะเป็นระบบนกในนี่นะฮะจะเป็นนกสับอยู่ข้างในเนาะ ปืนจริงก็จะเป็นระบบเข็มพุ่งนะครับ ระบบการทำงานของ blank gun จะทำงานคล้ายๆกับปืนจริง แต่ไม่ใช่ซะทีเดียวนะครับ ทำไมถึงต้องคล้ายๆกับปืนจริง เพราะว่า เขาก็จะทำให้มันเหมือนปืนจริงนั่นแหละ แต่ไม่มีหัวกระสุนออกนะครับ เวลาเวลายิงก็จะได้ feel เหมือนปืนจริงนะครับ กระสุน blank gun จะคล้ายกับกระสุนปืนจริงมาก แต่ไม่ใช่นะครับ กระสุนปืนจริงก็มีตะกั่ว นะครับ ตรงหัวเนาะอันนี้ไม่มีหัวก็เป็นพลาสติกนะฮะ ดินข้างในก็จะเป็นดินประเภทดินผู้ระเบิดนะครับ ไม่ใช่กับดินดินปืนเหมือนปืนจริงเนาะ <coughs> จะเป็นดินประเภทดินผู้ระเบิดนะฮะ เวลาทำหลักการทำงานนะครับ เข็มแทงแทงชนวนกระทบเจาะแก๊ปปุ้งนี้ แรงดันถ้าลำกล้องตันเนาะ เดี๋ยวจะอธิบายในเรื่อง ทำไมต้องมีจุกปรับแรงดันนะครับ <coughs> ถ้าจะทำลำกล้องตันไปเลยนะครับโรงงานทำได้นะครับ ยิ่งง่ายด้วยนะครับ ปรับแรงสปริง recoil แล้วก็ ตัวแรงนกสับ กระทบปุ้งนะครับ แรงสะท้อนจะถอยหลังมาสลัดปลอกอย่างสวยเลยนะครับ แต่ถ้าทำอย่างนั้นถ้าทำลำกล้องตันนะครับ มันจะไม่มีไฟแฟลช <laughs> ไฟไฟแลบออกจากปากกระบอกลำกล้องนะครับ ก็เลยต้องทำ เจาะลำกล้องซะหน่อยให้มันมีรูนะครับให้มันมีรูมันก็เลยถ้ามีรูแล้ว รูกลวงไปเลยอย่างนี้ได้ไหม นี่นะฮะอันนี้เป็นตัวปรับแรงดันเนาะ เป็นจุก ข้างในก็จะมีแกนอีกชั้นหนึ่งนะครับเป็นแกนเหล็กขวางกั้นอยู่ ขวางกั้นเพื่อ คือถ้ามันกลวงไปเลยนี่ มันจะไม่มีแรงสะท้อนถอยหลังนะครับเวลาเวลาดินปืนระเบิด จะไม่มีแรงสะท้อนถอยหลัง เพื่อดันสไลด์สลัดปอกเหมือนปืนจริงเนาะ เขาก็เลยเอาแกนเหล็ก ขวางกั้นไว้เพื่อซับแรงนะครับ เหตุผลที่ มีแกนเหล็กอยู่ข้างในเนาะ นี่ถ้าเพื่อนๆสังเกตจะเห็นแกนเหล็ก จะมีเหล็กขวางอยู่ ซับแรงไว้ส่วนหนึ่งนะครับ แล้วตัวปรับแรงดันก็เพิ่มอีกส่วนหนึ่งนะครับ นี่ตัวปรับแรงดันก็เป็นตัวซับแรง ซับแรงไม่ให้ไม่ให้ แรงดันแก๊สเนี่ยพุ่งออกไปข้างหน้ามากเกินไปนะครับ นี่ เพื่อนๆบางคนไขออกแล้วมันหายนะครับก็ทำได้ไม่ยากนะครับก็ไปหาน็อตที่มันมี เกลียวตรงกันนะครับ แล้วก็เจาะรูตรงกลางด้วยนะครับถ้าไม่เจาะ แรงทั้งหมดจะพุ่งมาด้านหลังนะครับ พุ่งมาข้างหลังอย่างแรง อย่าง แรงมากนะครับอาจจะทำให้สปริงนกสับหักหรือสไลด์แตกได้นะครับ เพราะว่าแรงที่สะท้อนถอยหลังมาจะแรงมากถ้าเราไม่เจาะรูตรงนี้นะฮะ นี่คือหลักการทำงานของแบลงกันนะครับจะคนละอย่างกับปืนจริงนะครับ ถ้าเขาจะทำลำกล้องตันเลยมันก็ได้เหมือนกันยิ่งง่ายนะครับ แต่มันก็จะไม่มีไฟแฟลชนะฮะ ก็เลยเป็นแบบนี้นะครับ blank gun ในหลายหลายรุ่น จะมีตัวปรับแรงดันแบบนี้นะครับ แต่บางรุ่นอย่างเช่นซิกสามสองศูนย์เขาจะฝังแกน แกนแกนซับแก๊สเนี่ยคือมันต้องมีอะไรกั้นอยู่ เพื่อไม่ให้แก๊สทั้งหมดพุ่งออกไปนะครับ ซิกสามสองศูนย์ก็จะเป็นแท่ง แท่งเหล็กขวางไว้เลยนะฮะ ก็จะ กั้นกั้นแก๊สได้ส่วนหนึ่งนะฮะ <coughs> โอเค ในการทำงานของ blank gun ก็จะประมาณนี้นะครับ blank gun ก็ใช้งานได้หลากหลายนะครับ อยู่ที่เรานะครับ เห็นข่าวแล้ว ก็ละเหี่ยใจเมื่อวันก่อนเอา blank gun ไปยิงนะครับ เจอเขาเอาของจริงสวนนะฮะ ก็ มันไม่ใช่เรื่องนะครับ ที่จะไปทำอย่างนั้นนะครับ blank gun ใช้ให้เป็นประโยชน์ก็เป็นนะครับ ถ้าไปยิงขู่ไม่ประเมินสถานการณ์นี่ก็ตามนั้นเลยนะฮะ โอเค วิธีประกอบ อันดับแรกก็เอาอันนี้เขาเรียกสปริงนะครับ กับบูทประกอบเข้าด้วยกันอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ใส่เข้าไป เอาตรงแบนๆขึ้นข้างบนนะครับ ใส่เข้าไปใต้ลำกล้องแบบนี้ นี่ แล้วก็ตรงสไลด์จะมีรูนะฮะเอาครอบสปริงเลย ทีนี้เราจะกดไม่ได้นะครับ มันติดตรงนี้เราก็กดตรงนี้ลงนะครับ นี่จนได้ยินเสียงคลิก อ่ะ แล้วก็เลื่อนขึ้น เรียบร้อย <coughs> บางทีถ้าเพื่อนๆจะเก็บ เผลอไปง้างนกค้างอย่างนี้นะครับ นี่คือขึ้นลำแล้วนะครับ เก็บไว้เป็นเดือนเป็นปีนี่ สปริงนกสับล้าได้นะครับ เวลาจะเก็บปืนทุกครั้งให้เช็คให้แน่ใจเลยนะครับ โดยการเหนี่ยวไกนี่ ก็คือลดนกแล้วนะฮะ สปริงมันถึงจะไม่ล้านะครับ <coughs> สำหรับเพื่อนๆที่สนใจ blank gun Glock สิบเก้า KUZEY กระบอกนี้นะครับ ทางร้านก็ยังมี เหลืออยู่นะครับ เหลืออยู่ก็จำนวนหนึ่งนะถ้าสนใจก็ทักข้อความเข้ามาได้นะครับ ราคา blank gun ก็จะ ผมมองนะผมคาดการณ์เนาะคือมันนำเข้าไม่ได้แล้วนะครับ blank gun ก็จะขยับราคาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ขึ้นสูงไปเรื่อยตามอุปสงค์อุปทานนะครับ ของมีน้อยคนต้องการเยอะอย่างนี้นะครับ คือทาง dealer เขาก็ <coughs> นำเข้าไม่ได้นะฮะเขาจะอยู่ยังไงบริษัท ในช่วงปีสองปีนี้นะครับ ก็ประมาณนั้นก็อาจจะปรับขึ้นขึ้นบ้างนะครับ ก็ขึ้นไปเรื่อยๆแหละ ช่วงแบงก์กันมาใหม่ๆราคาสูงมากนะครับ ประมาณหมื่นกลางๆนะครับหมื่นห้าหมื่นหกนี่นะฮะ นี่ผมคิดว่าตอนนี้ก็จะเริ่มไต่ ราคาขึ้นไปประมาณนั้นนะฮะ โอเค วันนี้ก็มีแค่นี้เดี๋ยวไปชมคลิปการยิงทดสอบเลยครับอ้อ ผมเทสมาแล้วนะครับ ก็จะยิงอยู่สองแบบ นะฮะก็อย่างที่บอกปืนกล็อกรุ่นนี้ชอบปลอกเงินนะครับชอบหัวมันมนนะครับเวลายิงก็ <coughs> ไม่ติดขัด ส่วนปลอกทองหัวไม่มนเท่าก็อย่างที่บอกนะ <laughs> มันก็อาจจะมีติดขัดบ้าง เพื่อนๆบางคนที่ซื้อไปยิงปลอกทองเฮ้ยตกใจปืนติดขัดทำยังไง ในการยิงทดสอบก็มีวิธีแก้ไขให้ดูนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนไปชมคลิปการยิงทดสอบเลยครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาทดสอบแบลงกัน GLOCK สิบเก้า KUZEY นะครับด้วยกระสุนปลอกเงินนะฮะ ลองยิงดูแม็กละสิบนัดยิงสองแม็กเลย ว่ามัน จะติดขัดไหมถ้าติดขัดเราจะแก้ไขยังไงนะครับ เดี๋ยวมาเทสกันเลยครับ นี่แม็กที่สองนะครับ ไม่ติด ยิงได้ไหลลื่นมากครับ ครับผมคราวนี้เรามาทดสอบยิงด้วยกระสุนปลอกทองโอกุซานนะครับ ดูซิว่าปลอกทองจะติดขัดไหมใน นี่ <laughs> ติดแล้วตั้งแต่ ป้องกระสุนนะครับปลอกทองจะค่อนข้างมีปัญหานะครับ เดี๋ยวลองดู นี้ล่วงไปหนึ่ง อ่ะโอเคในในแม็กมีเก้านัดนะครับเดี๋ยวยิงเทสดู ถ้ามันติดขัดเราจะแก้ไขยังไงนะครับ ในแบลงกันเนาะ ติดปั๊บนี่ ติดแล้วก็ปลดแม็กก่อนนะครับ ดึงสไลด์เคลียร์ลูก ใส่แม็กเข้าไปใหม่ ติด อ่ะ ปลดแม็กออกค้างสไลด์ก่อนนะครับ กด ติด นี่นะ อ่าโอเคดันลูกเข้าไปได้นะครับเดี๋ยวเรามายิงดูติดอีกไหม โอเค วิธีแก้ไขก็ให้แก้เฉพาะหน้าไปเลยครับ ถ้ามันค้าง อันดับแรก ถ้ามันถ้ามันติดเนาะอันดับแรกเราก็ดึงสไลด์ให้มันค้าง ปลดแม็กออก นะครับเคลียร์ลูกออก แล้วก็ใส่ แม็กใหม่เข้าไปอ่ะ เดี๋ยวมายิงทดสอบลูกปลอกทองโอกุซานอีกหนึ่งครั้งนะครับ ดูที่ มันจะ ติดขัด มากไหมถ้าติดเราจะแก้ไขยังไงนะครับ ติดแล้วนี่นะฮะ อันดับแรกถ้ามันเป็นอย่างนี้ดึงสไลด์ถอยหลังให้ค้าง ปลดแม็ก เคลียร์ลูกออกนะฮะ ใส่ แม็กใหม่เข้าไปดึงสไลด์ถอยหลังป้อนกระสุนเข้ารังเพลิงแบบนี้ โอเคติดอีก ติดอีกก็ไม่ยาก ดึงสไลด์ค้างนะฮะ ป้อนกระสุนด้านใหม่เข้าไป เรียบร้อย นะครับ โอกาสติดขัดก็มีบ้าง หัวมันไม่มนเท่าปลอกเงินเนาะ โอเคครับ เพื่อนๆบางคนที่ซื้อไปแบลงกันเนาะด้านหน้าเขาจะมีจุกปรับแรงดันคือตัวนี้ นะฮะ บางคนสงสัยเอ้ยมันมีจุกขันอยู่อย่างนี้มันไม่เหมือนไม่สมจริง ไขออกดีกว่านะครับถ้าออกแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับยิงได้ไหม ประมาณนี้ถ้าเอาจุกออกเนาะ เดี๋ยวผมยิงให้ดูเนาะ ยิงได้ครับ แต่ปืนจะไม่คัดปอกไม่สลัดปอกนะครับ นี่ ยิงได้นะครับ แต่เราต้องกระชากออก ทีละนัด แบบนี้นะครับ เพราะว่าตัวจุกนี้มันเป็นตัวปรับแรงดันนะฮะ นี่ ปรับแรงดันให้สไลด์ถอยหลัง เพื่อสลัดปลอกนั่นเองนะครับ